Next time, won't you sing with me?
สวัสดีค่ะ รายการวิทยุเพื่อการศึกษาตามโครงการผลิตสื่อดิจิทัลส่งเสริมการเรียนรู้กลุ่มสาระวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษา หลักสูตรกรมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดิฉันมุทิตาเจิงกลิ่นจันทร์ผู้ดำเนินรายการและครูกิฟแพรพันธ์แน่นอนวิทยากรประจำรายการ เราจะมาพบกันเป็นประจำทางสถานีวิทยุศึกษา FM 92 MHz และทาง www.moeradiothai.net และยังมีอีกหนึ่งช่องทาง YouTube ให้คุณผู้ฟังได้ติดตามกันด้วยนะคะ ในชื่อ FM 92 วิทยุศึกษาออนไลน์ค่ะ วันนี้เราดำเนินรายการมาจนถึงตอนที่ 40 แล้ว คุณผู้ฟังที่ติดตามรายการของเรามาตั้งแต่ต้นก็น่าจะได้รับความรู้ภาษาอังกฤษไปพอสมควรทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคลังคำศัพท์ การแต่งโครงสร้างประโยค หรือแม้กระทั่งเก็บความรู้รอบตัวที่ดิฉันนำมาสอดแทรกเพิ่มเติมให้คุณผู้ฟังได้ฟังกัน ก็หวังว่าคุณผู้ฟังจะชื่นชอบรายการของเรา และจะยังคงติดตามเนื้อหาสาระและความรู้ที่เป็นประโยชน์จากทางสถานีของเรากันเรื่อยไปนะคะ ส่วนเนื้อหาที่เราจะได้เรียนกันในวันนี้เป็นเรื่องประโยคคำสั่ง หลังจากที่เราได้เรียนประโยคขอร้องกันไปในคราวที่แล้ว คราวนี้เรามาดูประโยคคำสั่งกันบ้าง ใจความหลักของประโยคคำสั่งคือเป็นประโยคที่มีลักษณะบอกให้ทำห้ามทำหรือไม่ให้ทำส่วนเนื้อหารายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามจากครูกิฟกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับครูกิฟนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษระดับประถมศึกษานะคะ ตอนที่ 40 เนี่ยจะเป็นเรื่องของประโยคคำสั่งบ้าง ประโยคคำสั่งเนี่ยง่ายมากคือว่าเราแค่เอา verb เนี่ยขึ้นต้นประโยคได้เลยใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีการสั่งที่บอกว่าห้ามทำกับต้องทำอ่ะเดี๋ยวจะมีโครงสร้างประโยคคำสั่งหลาย ๆ แบบมาให้ดูกัน ใน EP ก่อนหน้านี้ก่อนๆเลยที่เราเรียนกันเรื่องของโครงสร้างประโยคอะจำได้ไหม simple sentence อะครูสอนไปด้วยว่ามันจะมีประโยคแบบบอกเล่า ประโยคคำถาม ประโยคปฏิเสธ ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้อง ตอนนั้นเกริ่นๆเป็นน้ำจิ้มไว้ใช่ไหมว่า โครงสร้างง่ายสุดของประโยคคำสั่งเนี่ยเราเรียกว่า imperative sentence ก็คือเอา verb เนี่ยที่ไม่ผันรูปขึ้นต้นประโยคไปเลยใช่ป่ะ เช่นอย่าง verb to be เราจะบอกให้ใครเงียบครูก็บอกว่า be quiet, please be quiet. Verb to be อ่ะไม่ได้เป็น is am are ไม่ได้เป็นแบบ was were ไม่ได้เป็น was were ช่อง 2 หรือแบบเป็น been ช่อง 3 อะไรเงี้ย เราไม่มีการผันรูปถูกไหมไม่งั้นมันจะเป็นแบบว่า is quiet are quiet มันตลกอะ่ะใช่ป่ะเราใช้ verb ที่ไม่ผันรูป เพราะฉะนั้น verb to be ก็เลยไม่ได้เป็น is am are หรือ was were อย่างเงี้ยค่ะ เราใช้ be ไปเลยสั่ง be quiet จงเงียบซะนะหยุดคุยอะไรเงี้ย be quiet เราใช้ verb ไม่ผันรูปขึ้น เราเรียกว่า imperative sentence เนาะประโยคคำสั่งนะแต่ว่าคำว่าประโยคคำสั่งรวมๆ หรือแปลว่าคำสั่งเนี่ยอีกคำหนึ่งเราใช้คำว่า command ในเอกสารค่ะ ใครที่ไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์ MOE Radio ไทยของเราเนี่ย จะเจอนะคะคำว่า command C O M M A N D command ก็แปลว่าคำสั่งเหมือนกันนะครูมีใครใครดาวน์โหลดเอกสารแล้วดูตัวอย่างกับของครูได้เลยนะคะ เขามี รูปมาให้ Look at the picture นะ and match them with the sentences ดูรูปแล้วเดี๋ยวเราลองจับคู่กันสำหรับคุณผู้ฟังคนไหนที่แบบว่า ยังไม่มีเอกสารเลยค่ะครู แต่ว่าแบบเปิดมาฟังพอดี เดี๋ยวครูอธิบายไปให้นะ ดูประโยคแรกของเราดีกว่านะ command อันแรกเขาบอกว่า do your homework do your homework do ตัวนี้ไม่ต้องเป็น do does did done do เฉยๆ เป็น verb ไม่ผันรูปใช่ไหมDo your homework <laughs> ชินอยู่แล้วเนาะเราชินกับคำว่า homework การบ้าน จงทำการบ้านก็โยงไปที่รูปที่เด็กนั่งเขียนการบ้านอยู่ใช่ไหมถัดไปนะคะ ประโยคที่ 2 บอกว่า share with others share with others share <laughs> แม่คุณแม่บ้านบ้านไหนเล่นแชร์ จริงๆคำว่า share มันแปลว่าแบ่งปันใช่ไหมshare with others ค่ะ ก็คือแบ่งปันผู้อื่นให้ของก็น่าจะต้องโยงไปที่รูปของคนที่เป็นเด็กผู้ชายผมสีดำๆใช่ไหมยื่นของให้เด็กผู้หญิงผมสีเหลืองๆ <laughs> นะเหลืองนะคะ อันนี้ดูไม่บลอนด์ค่ะดูเหลืองเลยเอาไปต่อค่ะ ประโยคที่ 3 raise your hand to speak raise your hand to speak R A I S E raise แปลว่ายกขึ้น R A I S E อ่านว่า raise นะคะ raise ยกขึ้น raise your hand ก็คือยกมือขึ้น to speak นะ ยกมือขึ้นเพื่อขออนุญาตใช่ไหมคะ พูดนะ ก็คือเป็นรูปเด็กผู้หญิงทางขวาเลยที่เราเห็นเป็นรูปคนยกมือจะพูดนะคะ raise your hand ถัดไป be on time เห็นคำว่า be แล้วไหมคะ verb to be เนาะคำว่า verb to be หรือ be เฉยๆเนี่ยเรามักจะตามด้วย adjective หรือว่าแบบสำนวนอะไรเงี้ยค่ะ ก็คือจงทำสิ่งสิ่งนั้นอย่างเงี้ยbe quiet quiet เป็น adjective ใช่ไหมเงียบอย่างเงี้ย อันเนี้ย on time สำนวน on time เดี๋ยวเราจะเจอใน EP ต่อๆไปเรื่องของความตรงต่อเวลา <laughs> นะคะbe on time จงตรงต่อเวลานะ ก็เป็นรูปนาฬิกาค่ะ ครูดูจากในเอกสารแล้วก็มีแค่รูปนาฬิกานี่แหละที่น่าจะ make sense สุดแล้วว่า be on time ถัดไปนะคะ ประโยคนี้บอกว่า keep your classroom clean keep your classroom clean keep clean อ่ะมันแปลว่ารักษาความสะอาดใช่ไหมyour classroom ก็คือห้องเรียนนะของเราจงรักษาความสะอาดในห้องเรียนนะก็น่าจะเป็นรูปของเด็กที่ถือไม้กวาดไหมนะคะ ไม้กวาดหรืออะไร น่าจะไม้กวาดเนาะ <laughs> ไปต่อค่ะนะ help your friends ประโยคถัดไปบอก help your friends H E L P help ที่แปลว่าช่วยใช่ไหมช่วยเพื่อนนะ ก็น่าจะเป็นรูปของเด็กเสื้อสีเขียวที่หกล้มใช่ไหมกับเด็กเสื้อสีน้ำเงินที่วิ่งมาช่วยเนาะถัดไปค่ะ listen to your teachers listen to your teachers นะ listen to your teachers ก็คือฟังคุณครูเนาะ listen เนี่ย เราเจอในแบบฝึกหัดเนี่ยหลาย ๆ ตอนเนี่ยแล้วที่เวลาเรียนในโรงเรียนใช่ไหมคะ มันจะมีแบบให้ฟังอะ่ะlisten อย่างเงี้ยand repeat ก็ได้ฟังแล้วก็พูดตามอะไรเงี้ยเนาะ ถัดมานะคะ เราบอกว่า listen to your teachers มันก็ต้องเป็นรูปที่มีคุณครูเนาะยืนอยู่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีเด็กอีกคนนึงน่าจะเป็นรูปนั้นรูปเดียวเนาะถัดไปค่ะ help your friends ไปแล้ว listen to your teachers นะคะ Don't fight with your friends <laughs> อันนี้เอาไว้ใช้คุณพ่อคุณแม่ที่ฟังอยู่เอาไว้เป็นประโยคคำสั่งลูกก็ได้นะ Don't fight with don't fight with I F I G H T เนี่ย fight ที่แปลว่าต่อสู้ เราใช้ don't สังเกตไหมคะ โครงสร้างเนี่ย ถ้าสั่งให้ทำเราใช้ verb ที่ไม่ผันรูปมาเลย แต่ห้ามทำปุ๊บเนี่ย เราใช้ don't D O N T นะคะ D O N T มี apostrophe อยู่หน้า t นิดนึง apostrophe คืออะไรครูกิฟคือเครื่องหมายลูกน้ำที่ทุกคนเรียกว่าลูกน้ำบนนะ <laughs> เพื่อนครูเรียกกันว่าลูกน้ำบน มันไม่ใช่ลูกน้ำ คอมมาบนกิฟก็ไม่ใช่คอมมาอีก คือมันเหมือนคอมมา มันคือลูกน้ำแต่มันเขียนไว้ข้างบนเนี่ย เราเรียกว่า apostrophe apostrophe D O N apostrophe T don't ใส่ don't เข้ามา don't do it อย่าทำนะลูกเงี้ย don't skip class อย่าโดดเรียนนะลูก อันนี้บอก don't fight with your friends อย่าทะเลาะกับเพื่อน fight fought fought ที่แปลว่าต่อสู้อ่ะ มันแปลว่าทะเลาะเบาะแหวงก็ได้ ทะเลาะทางวาจาก็ได้ หรือต่อสู้โดยเป็นการชกต่อยก็ได้นะ หรือเราอาจจะบอกว่าเนี่ยคู่นั้นน่ะเขาทะเลาะกันบ่อยเลยอ่ะthey fight a lot อะไรเงี้ย คู่รักคู่นั้นน่ะทะเลาะกันบ่อย อาจจะไม่ได้แบบลงไม้ลงมือแต่เป็นการทะเลาะทางวาจาทางคำพูดก็ได้เหมือนกันใช้คำว่า fight ได้นะคะนะอย่างคุณพ่อคุณแม่จะบอกว่า เอ้ยอย่าแบบอย่าทะเลาะกับน้อง don't fight นะ with your sister don't fight with your brother อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะคะdon't fight เฉยๆก็ได้ อย่าทะเลาะกัน แล้วก็จบประโยคนี้ไปอย่างเงี้ยค่ะนะ fight เราใช้ don't มา หรืออ่ะครูเขาบอกว่าอย่าวิ่งนะ don't run don't run ก็เป็นรูปเด็กวิ่งใช่ไหมแล้วก็มีป้ายเขียนว่า don't run don't fight ก็คือรูปที่เด็ก <laughs> ผู้ชายผมหยิกสองคนต่อยกันนะคะโยงเส้นไปได้เลยสบายๆค่ะนะ เดี๋ยวครูอธิบายประโยคถัดไปให้ เขาบอก don't eat or drink <laughs> don't eat or drink ใครจำได้เนี่ย ไอ้ป้ายเตือน EP ก่อนๆ สัก EP ที่ 36 37 ใช่ไหมครูเลือกป้ายมาอธิบายให้ฟังว่าถ้ามันเป็นรูปแบบแก้วน้ำรูปอาหารรูปมักจะเจอเป็นรูปแฮมเบอร์เกอร์ค่ะ เพราะว่าแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยมันมีความเป็นสากลที่ใครเห็นก็รู้ว่าคือ food อะคืออาหารอะใช่ไหมพวกอะไรนะ แป้งห่อเนื้อห่อผักอะมันเป็นรูปเบอร์เกอร์กับเป็นรูปแก้วน้ำอันนี้เราก็รู้แล้วว่า don't eat ห้ามกินอาหารในห้องสมุดไหนๆก็แล้วแต่ don't eat or drink ก็คือห้ามรับประทานอาหารหรือห้ามดื่มน้ำในที่นี้ก็คืออาจจะเป็นห้องสมุดเนาะนะก็เป็นรูปกล่องอาหารใช่ไหมคะนะโยงเส้นไปได้เลยนะส่วนการตอบรับก็อาจจะเป็นอะไรอะโอเค alright ก็ได้ใช่ไหมนะได้ค่ะอะไรเงี้ย alright รับทราบนะ yes ก็ได้ yes sir ถ้าครูเขาเป็นผู้ชาย yes sir อ๋อ <laughs> เราอย่าไปจำตายตัวว่า yes sir แปลว่ารับแบบครับได้ครับอะไรเงี้ย คือให้ดูคนพูดด้วย ถ้าคนพูดอ่ะ คนสั่งครูเขาเป็นผู้หญิงอ่ะ จะไป yes sir กับเขาไม่ได้นะคะ <laughs> ครูก็ต้องเป็น yes ma'am ปะเออ yes ma'am นะไม่ yes sir เนาะเออหรือ yes miss ก็ได้ ถ้าครูเป็นครูสาวอะ yes miss เนาะนะคะหรือคำว่านี่ในรูปเนี่ยครูมีรูปครูเขาดูนาฬิกากับมีรูปนาฬิกาที่ on time เนี่ยก็เหมือนกันนะคะโยงรูปไหนก็ได้นะ อันนี้มันไม่ได้strict อะไรขนาดนั้นนะคะคำว่ารับทราบนอกจาก okay alright หรือ yes แล้วเนี่ยนี่คำนี้อยากให้แบบเอาไว้ใช้ตอบอีเมลนะเออหรือว่าตอบแชทก็ได้เวลาเจ้านายสั่งมาฮะเออแล้วเราอยากตอบภาษาอังกฤษ <laughs> เราใช้คำว่า copy that copy that copy ที่แปลว่า copy อ่ะเออคนไทยบอก copy แต่ว่าตัว c มันเป็น c เขนะคะ ไม่ใช่กอไก่นะ ไม่ cop นะคะ cop ค่ะ copy that copy copy that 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 copy แล้วก็เว้นวรรค that copy that นะ copy that ก็แปลว่ารับทราบ หรือ Roger that Roger that นะ Roger Roger ที่เป็นชื่อคนโรเจอร์อ่านว่า Roger Roger that ก็ได้เหมือนกันนะ Roger แล้วก็เว้นวรรค that that คือเรื่องนั้นน่ะ ฉันรับทราบแล้ว Roger that copy that ก็ได้ หรือเจ้านายอยากตอบรับทราบลูกน้อง เออ ทราบแล้วอะไรเงี้ยนะ noted noted note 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 ที่แปลว่าสมุดโน้ตอะโน้ตมันแปลว่ารับทราบได้เติม ed เติม d เข้าไป noted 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 เนี่ยก็แปลว่ารับทราบจ้ะอันนี้ใช้ตอบรับนะว่าเออรับทราบแล้วเรียบร้อยอะไรเงี้ยนะ got it ก็ได้เออครูก็สั่งว่าอะไรเออนะ be quiet เงียบนะ <laughs> เราบอก got it <laughs> เขาบอกให้เงียบยังจะพูดอีกเหรอ <laughs> sorry เนาะใช่ไหมถ้าเกิดประโยคคำสั่งเขาบอกว่า stop talking อย่างเงี้ยหยุดคุยในห้องนี้เสียงดังเกินไปแล้ว เราจะแบบว่า <laughs> copy that Roger that มันอาจจะดูกวนๆใช่ไหมเออเราอาจจะต้องพูดว่า I'm sorry นะ sorry เนาะขอโทษไปอะไรเงี้ยค่ะนะอันนี้คือคร่าวๆของประโยคคำสั่ง เดี๋ยวมันจะมีโครงสร้างอื่นๆ อีกนอกจากใช้ imperative ที่ขึ้นต้นด้วย verb to be หรือว่า verb ที่ไม่ผันรูปอื่นๆเนาะ share with others นะ raise your hand before speak หรือ to speak นะ raise your hand before speaking raise your hand to speak นะหรือว่าเราจะเจอ be on time be quiet พวกเนี้ย อันนี้เป็นโครงสร้างแรก เดี๋ยวตอนอื่นนะ ครูจะอาจจะพูดเรื่องของการใช้ verb ช่วยเข้ามา เดี๋ยวว่ากัน ทีนี้ครูมีแบบฝึกหัดให้นะคะกรุบกริบจุบจิบจุบจิบค่ะ ไปดูกันดีกว่า เราบอกว่าป้ายที่คำถามข้อที่ 1 exercise ข้อที่ 1 นะคะ ข้อถามว่า what does the command stand up mean? What does the command แล้วก็มีเครื่องหมายคำพูดนะคะ quotation mark ว่า stand up mean คำว่า stand up แปลว่าอะไร stand S T A N D stand ที่แปลว่ายืน แล้วก็ up up stand up นะstand up ตัว d dog เสียงมันลิงก์ไปกับตัว u เนาะ A บอกว่านั่งลง นั่งลงเรารู้เนาะ sit down ใช่ไหมคะsit down หรือว่า please have a seat take a seat ก็ได้ เชิญนั่งค่ะ ไม่น่าใช่ต้องตอบข้อ B boy เนาะบอกว่ายืนขึ้นเนาะถัดไปข้อ C บอกว่าปิดประตูน่าจะเป็น please close the door ส่วน D dog บอกว่าเดินไปข้างหน้า stand up ยืนเฉยๆค่ะ ข้อ 2 บอกว่า which command is the polite way to ask someone to sit down? Which command is the polite way to ask someone to sit down? ประโยคคำสั่งใดต่อไปนี้จะเป็นคำสั่งแบบ polite way นะสุภาพด้วยนะจำได้ไหมคราวที่แล้วครูสอนเรื่อง request ไปใช่ปะประโยคขอร้องอะเราแค่เติมอะไรเข้าไปยังไม่บอก <laughs> จำได้เนาะเป็น polite way to ask someone to sit down ข้อ A บอก sit นั่ง อันนี้น่าจะไว้บอกฝึกน้องหมาไหมนั่ง sit เงี้ยหรือ sit down now <laughs> sit down now นั่งลงเดี๋ยวนี้นะ อันนั้นน่าจะเป็นแบบแม่ดุแล้วอะไม่ใช่ polite way นะ แต่แม่กำลังโมโหนะ เป็น angry way นะคะ <laughs> ข้อ C บอกว่า you sit <laughs> แกนั่นแหละนั่ง อันนี้ก็ดูแบบดูเกรี้ยวกราดไปนะ เขาบอกอยากได้ polite way นะ ตอบข้ออะไรดี D dog เนาะ please sit down please sit down กรุณานั่งลงเนาะ มี please เข้ามานะ ถ้าใครจำได้ EP ที่แล้วเองนี่ EP ที่ 40 ใช่ไหม เพิ่งสอนไป EP ที่แบบ 39ว่ะ <laughs> เนาะคงไม่ลืมใช่ไหมใช้ please เข้ามานะ มันจะเป็นการขอร้องที่ทำให้ดูสุภาพขึ้น ถัดไปที่ข้อ 3 ค่ะ เขาบอกว่า which of the following is not a command? Which of the following is not a command? ประโยคใดต่อไปนี้ไม่ใช่ command ไม่ใช่ประโยคคำสั่ง A บอกว่า clean the board clean the board นะทำความสะอาดกระดานหน่อยสิจ๊ะเราบอกว่าเอา verb ที่ไม่ผันรูปขึ้นขึ้นต้นด้วยคำว่า clean มาเนี่ยเป็น verb ใช่ไหม clean the board จงทำความสะอาดกระดาน ก็เป็นประโยคคำสั่งงั้นไม่เอา เราต้องการประโยคที่ไม่ใช่ประโยคคำสั่ง ข้อ B บอกว่า do your homework do your homework จงทำการบ้าน เห็น do ขึ้นต้นประโยคไหมคะ do ก็เป็น verb ที่ไม่ผันรูปเป็น imperative sentence อีกแล้วเนาะ งั้นก็เป็นประโยคคำสั่งค่ะ นะ ส่วนข้อ C cat บอกว่า she is my friend she is my friend เธอเป็นเพื่อนของฉัน เธอเป็นเพื่อนของฉัน เป็นประโยคคำสั่งไหม แกต้องมาเป็นเพื่อนของฉัน ไม่ไม่ถ้าจะเป็นประโยคคำสั่งอ่ะ มันจะต้องเอาแบบเอา verb ไว้ข้างหน้านะ be my friend ได้โปรดเป็นเพื่อนฉันเถอะอย่างเงี้ยหรอ <laughs> นี่แหละข้อนี้น่าสงสัย ข้อนี้น่าจะเป็นประโยคบอกเล่าเก็บไว้ในใจนะ เก็บไว้ในใจข้อ C cat น่าจะเป็นคำตอบเรา ส่วนข้อ D dog บอกว่า sit in a circle sit in a circle sit แปลว่านั่ง circle แปลว่าวงกลมใช่ไหม sit in a circle ก็คือนั่งล้อมวง นั่งเป็นวงกลม เอา verb ขึ้นนะเอา sit ขึ้นนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นข้อที่ไม่ใช่ประโยคคำสั่งคือมีแบบเอา subject ขึ้นว่า she is my friend เห็นนะsubject verb แล้วก็ complement ส่วนเติมเต็มมาเป็นประโยคบอกเล่าสมบูรณ์ทีเดียวเชียว ตอบข้อ C ค่ะ ข้อ C เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ไม่ใช่ command นะ ถัดไป ข้อ 4 บอกว่า if your friend is making noise, if your friend is making noise ถ้าเพื่อนของคุณนะกำลังทำเสียงดัง noise noise ทำไมไม่ใช้ sound เสียงอะ sound ที่แปลว่าเสียงเนี่ยเป็นเสียงอะไรก็ได้ แต่เพราะว่าคำว่า noise เนี่ย noise noise มันคือเสียงรบกวน เสียงดังหรือเสียงที่เราไม่ชอบ เสียงที่เป็นเชิงลบ อย่างมลพิษทางเสียงเนี่ย เราจะใช้คำว่า noise เนาะ noise pollution อย่างเงี้ยมลพิษทางเสียงนะ เสียงที่ไม่ดี เสียงที่รบกวนอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อนกำลังทำเสียงรบกวน in the library นะ เพื่อนนะทำเสียงดังอยู่ในห้องสมุด which is the best command to say เราจะบอกเพื่อนว่าไง A บอกว่า be quiet กรุณาเงียบแล้วมี please ด้วยสุภาพมาก ตอบ A ได้เลยเนาะ ข้อ B shut up S H U T shut ที่แปลว่าปิดอะshut up ก็คือปิดปากซะเนี่ยครูพูดให้มันสุภาพเนาะจริงๆ ก็คือเราก็รู้หออุบอเนาะข้อ C cat ค่ะ you are noisy ไม่น่าใช่ ส่วน D dog บอกว่า why are you loud? Why are you loud? Why are you loud? L O U D loud ทำไมถึงเสียงดังเนี่ย อันนั้นน่าจะเป็นครูในห้องสมุดมาบ่นเนาะ <laughs> Be quiet please ดีกว่าค่ะข้อ 4 สุดท้ายข้อ 5 which command shows good manners? คำสั่งใดต่อไปนี้แสดงให้เห็นถึง manners M A N N E R S manners แปลว่ามารยาท เติม s จะแปลว่ามารยาท ถ้าไม่มี s จะแปลว่าท่าทางลักษณะ คำสั่งใดต่อไปนี้ show good manners ก็คือเป็นมารยาทที่ดี A บอกว่า bring me water <laughs> bring me water ไปเอาน้ำมา คือถ้าบอกว่า good manner คือมันน่าจะ polite ไหมสุภาพเนาะเออครูว่าตอบข้อ B ค่ะ ใครมีเอกสารอยู่เนาะ เห็นคำว่า please ขึ้นมาปุ๊บตอบเลย Please bring me some water กวนเอาน้ำให้หน่อยได้ไหมคะ ส่วนข้อ C cat ค่ะ give me water now <laughs> now คือเดี๋ยวนี้เลยนะ เอาแต่ใจมากนะคะ D dog บอก hey water น้องน้องนะ hey น้ำ water อันนี้ไม่สุภาพเนาะโอเคค่ะ ประโยคคำสั่งอ่ะมันใช้นะเป็น imperative เนาะขึ้นต้นประโยคใช่ปะแล้วถ้าอยากให้สุภาพก็เติม please ไปข้างหน้า หรือ please ไปข้างหลังแค่นั้นเอง ฝากไว้ให้ฝึกกันนะคะ เดี๋ยว EP หน้าครูจะมาสอนประโยคคำสั่งในรูปแบบอื่นๆกันเนาะวันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ฟังคะหลักการใช้ประโยคคำสั่งในภาษาอังกฤษหรือ imperative sentence จะเป็นการใช้คำกริยา verb ช่องหนึ่งมาขึ้นต้นประโยค เพื่อให้ประโยคนั้นเป็นประโยคคำสั่ง ตักเตือนแนะนำสั่งสอนหรือเชื้อเชิญ และที่สำคัญประโยคคำสั่งมักจะลงท้ายด้วยเครื่องหมาย full stop หรือ exclamation mark เครื่องหมายตกใจเสมอนะคะ ตัวอย่างเช่น be quiet โปรดเงียบ come here มานี่ sit down นั่งลง listen to me ฟังฉัน ทีนี้มาดูรูปแบบโครงสร้างประโยคคำสั่ง imperative sentence กันบ้างว่ามีกี่ประเภท ประเภทแรกค่ะ imperative sentence ในรูปแบบประโยคบอกเล่า จะใช้ verb ช่องหนึ่งขึ้นต้นประโยค แล้วตามด้วยสิ่งที่จะสั่งให้ทำ หรืออาจจะใช้ verb แค่คำเดียวก็ได้ ตัวอย่างเช่น come here มานี่ stop หยุด open the door เปิดประตู speak English จงพูดภาษาอังกฤษ นอกจากนี้ยังใช้ verb be ขึ้นต้นประโยคนะคะ ตัวอย่างเช่น be a good boy จงเป็นเด็กดีนะ Be kind to children จงมีเมตตาต่อเด็กๆ Be careful จงระมัดระวัง ประเภทต่อมาค่ะ imperative sentence ในรูปแบบประโยคปฏิเสธ จะเป็นการใช้ don't หรือว่า do not นำหน้าคำกริยานะคะ ก็คือ don't บวก verb ช่องหนึ่งตัวอย่างเช่น don't touch me อย่ามาแตะต้องตัวฉันนะ Don't go อย่าไป Don't swim in the canal อย่าว่ายน้ำในคลองนี้ ส่วนการใช้ be ค่ะ อย่างเช่น don't be noisy อย่าส่งเสียงดัง ซึ่งประเภทนี้ครูกิฟจะอธิบายรายละเอียดในคราวหน้านะคะ และข้อที่ 3 ค่ะ imperative sentence ในเชิงขอร้อง จะมีคำว่า please วางไว้หน้าหรือท้ายประโยคก็ได้เพื่อให้ดูสุภาพมากขึ้น ตัวอย่างเช่น Please wait here กรุณารอตรงนี้ Please sit down หรือ Sit down please กรุณานั่งลง Be quiet please กรุณาเงียบ Please don't smoke here กรุณาอย่าสูบบุหรี่ตรงนี้ และข้อที่ 4 ค่ะ imperative sentence ในรูปแบบประโยคเชื้อเชิญ จะมีคำว่า let's นะคะ let apostrophe s ไว้หน้าคำกริยา และถ้าเป็นในรูปประโยคปฏิเสธจะใช้ let's not วางหน้าคำกริยา เช่น Let's not tell him about it อย่าบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะ หรือ Let's stop now โปรดหยุดเดี๋ยวนี้ นี่ก็เป็นตัวอย่างการใช้ประโยคคำสั่งที่ดิฉันนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังได้เข้าใจกันอีกครั้งนะคะ ก็หวังว่าจะมีความกระจ่างกันมากขึ้น พร้อมกับเวลาในวันนี้ของรายการที่หมดลงอีกแล้ว และพบ